สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะป้าอ้วนก็นำของมาแจกเนาะนะคะ
ย่า
จากหยับ YouTube ของฝาก
เออ
ย่าเป็นแว่นสายตา
นะที่ป้าอ้วนแกไปทำธุระเนาะ
ยาวยาวที่อ่านหนังสือไม่ก็เห็นอะ
นะคะ
นั่นน่ะสิต้องเอ่อถ้าให้แม้มาคงไม่ทันแล้วอะขายของเอ่อของของว่าที่ว่าที่ถึง
เฮ้ยลุงไปไหนอะเนี่ย
ไปเรียกของลุง
กรุงเทพนะที่ดึกมานะของประมาณที่หกชั่วโมงนะจากนครพนมอะเออ
มานะทั้งเป็นมาพื้นบ้านทั้งเป็นมาไทยทั้งเลย
เออที่ไม่ได้แหวะไปถึงแม้ตอนตอนเช้า
อย่าดื้ออย่าดื้อห้ามเลยก็แอะแอะมาแม่มาแม่มาแม่
ตอนเช้าแม้ก็ไปแต่เช้า
ถ้าเราเห็นแล้ว
ป้าแตน
มันก็จะเป็นสองภาษา
คะ
เดี๋ยวป้าแตนจัดการให้เขาจับฉลากเอาเองนะเพราะ
ไม่ไม่ก็คือเขา
ได้
แต่ละ
ไปส่ง
ค่ะ
ถุงมันไม่เหมือนกัน
แม้ตอน
ได้ได้ค่ะ
เอ่อประมาณตีสี่
แต่ละถุงไม่เหมือนกัน
โอ้ยเหมือนกันพอดีเลยจะมาแกะให้กันดูเลยทุกท่าน
เขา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 ได้ถ่ายงาน
เออได้โชว์ว่าอุ้ยฉันได้ตัวนี้ฉันได้นี้เพราะถ้าเจาะจง
ก็เหลือตอนบ่ายแล้ว
อืม
ให้เนี่ยเดี๋ยวหาว่าลำเอียง
เลย จับสลาก
ค่ะ
โอ้ย
จับฉลากแอดมินเตรียม
ค่อยก็ได้
หึ
ฉลากเลย
โอ
เอาเลย
เอามาตั้งนี่
้
เราจะมาลุ้นกัน
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้ตัว
ตั้งคุณ
เรามาตั้ง
ผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่เหรอ
โอ้ มันออม
เอาผู้ชายผู้ผู้ผู้ชายสี่ตอนเนี้ยเหลือแล้วก็ผู้หญิงห้าค่ะแม่
มันตีวนเออมันออมไง คือถ้าไปจากบ้าน
ชายสี่หมี่เกี๊ยว โอเค
ค่ะ
เราเตรียมจับฉลากแล้วนะ
แล้วก็นี่
ใครจะได้อะไร
อ่ะคืออย่างนี้ คือป้าแตนคนแรกใช่ไหมผู้หญิง ลุงคนแรกผู้ชาย
ค่ะ
แล้วลุงก็จับชื่อคนไหนมา ต่อไปเป็นเลขอะไรอะไรอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
เออ จะได้ง่ายเนาะ
อืม
จ้ะตามนั้น
ทำฉลากแอดมินทำฉลาก
ถึงที่ให้แม่เอาไปกี่ใบหรอหรือไม่แกให้เขาส่งไปให้หรอ
ลุ้นรางวัลนะคะในถุงนะเพราะว่าแม่อ้วนบอกว่าจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าแม่มอบให้ก็จะหมายถึงว่าเดี๋ยวจะลำเอียง
มีแต่ละถุงไม่เหมือนกัน
เออก็คือเขาก็คือส่ง
ไป เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยบอกว่าให้จับเป็นฉลาก
ห้า
ไอ้กลับไอ้
นะคะ
ชื่อแต่ละ
นคร
นะ
คนแต่ละคนน่ะ
ไอ้รถทัวร์อะไรนั่นนะ
ผู้หญิงห้าและห้า
เก้ารายชื่อ
ห้าแล้วนี่ไม่รวมป้าแตนอ่ะหก
อ๋อไม่รวมคนละแปด
ดีไหม ต้อง
ป้าแตนได้ไปเลย แล้วป้าแตน
อ๋อก็ได้ไปเลย
แล้วป้าแตนเป็นคนจับคนต่อไป
อ๋อ
ป้าแตนได้เป็นคนแรก
อืม ลุงก็เป็นคนแรก
มาวนไป
ไม่ก็คือถ้าจับได้รายชื่อไหนก็เราก็เดินไปหยิบเอา
ใช่แต่แต่ห้ามแหกดู
ให้ลุงป้าเป็นคนจับเลยเนาะ
รัว
อ่ะ
ห้ามแอบดู
อ๋อไม่แอบค่ะก็คือ
ดูทีหลัง แล้วค่อยมาเปิด
จับอย่างนี้
เดี๋ยวเรา
ทีหลัง
เลย
เปิดพร้อมกันเดี๋ยวเราเปิด
จิต
จับอย่างนี้
พร้อมกัน
เออแล้วเปิดพร้อมกัน
เลยเออแล้วก็เปิดพร้อมกัน
ยาชีปุ๊แอน
ไม่ก็ก็คือเขาส่งไป
นี่มีวันกำลังจับ
แล้วมีแว่นแว่นแว่นสายตาด้วยนะ
นครชัยศรีก็ไอ้ไอ้นครลมเย็นนั่นน่ะ
ไอ้ไม่แว่นนะแว่นแว่น
มืด
ก็ถ้าเป็นเป้าเป้าก็
สี่
แว่นมืดมืด
แค่ลอยนึงมั้ง
ลุงพันธุ์
ฉลากก็
เอาลุงพันธุ์สี่เก้ารายชื่อ
ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ผู้หญิง สีชมพูผู้หญิง
ไม่ฉายของ
ฉลากมีสิบ สีชมพูผู้หญิง
สีผู้ผู้หญิง
เขา
อ่าสีฟ้าผู้ชาย
อาทิตย์หนึ่งเขาต้องเข้าไปทีหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้แต่อันนี้รู้สึกเจาะจงเสือนะเนี่ยเสือ
ไอ้วนไปส่งอ่ะมันอยู่ไกลบ้านเขา
แล้วก็เสือ
เพราะว่ามีหมวกสีเหลือง
เออ
อ๋
เหลือง
ไม่แต่ว่าถ้าถ้าไปจากบ้านเขาถึง
อเปิดเผยแล้วครับพี่น้อง
นี่
เข้ามา
โอ้โ
นี่
มาก็ไปส่งแหม
หย เฮ้ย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 
เป็นไงล่ะ ไม่ได้จับ
เออ
โอ้
ไม่ได้จับเลย
ย
เอานี่เอาไปด้วย
ว่า
โอเค ขอบคุณครับ
ว่า
เออ
ไม่ต้องจับแล้วพี่เสือ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องจับแล้วเสือ
แจกไหมคะพี่วันแจกเลยไหม
แจกเลยนะ
แจกเลยไหม
แจกเดาเดาเอานะ
อ้าวสรุปแล้ว
เออ เอา
พี่วันพี่วันแจกเลยค่ะ
เอาเดาไปเลย
เอา
มีใครมั่ง
จับจับให้เลยค่ะ
อ่าป้าจับให้เลยก็ได้ค่ะจ้ะ
ไม่ต้องจับฉลากหรอก
จ้ะให้ให้ป้าหยิบให้เลย
หยิบหยิบให้เลยเรียง
ป้าหลับป้าหลับตาหยิบให้ไหม
ได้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 ป้าดาไปไปก่อนเลยป้าดา
อ๋ออ๋อก่อน
เรียงไปแน่ป้าดาไปก่อน มาปุ๊เดินตามเรียง
เอาเรียงตามลำดับอายุไปเลย
เจ้าหลับตาจะมาสิ
เอาหลับตาเดินมา
ตาเดินมา
เอาหลับตาเดินมาบอก
หลับตาอยู่นะหลับตาเดินมานะไม่ให้มอง
ป้าหยิบเอง
ไปเรียงตามลำดับไปเลย
คุณไม่อ้วนด้วยนะคะ ป้าก็ไม่เห็นนะเพราะพี่อ้วนมัดไว้
เออมัดไว้มัดไว้
ป้าก็หลับตาใช่ไหม
แล้วป้าก็หลับตาหยิบเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเปิดพร้อม
พี่แอน
เออเราเปิดพร้อมกัน
สื่อสารกับตัวเองหลับ
ในบ้านย่าล่ะ
อ้วนค่ะ
ในบ้าน
อันนี้เปิดตาได้นะ
เอาย่าชีไม่มาไม่ได้แล้วนะ
ย่าไปไหน
อาปุ๊
ย่าเร็วๆย่า
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะจะมาแกะพร้อมกัน
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะมาแกะพร้อมกันขอบคุณแม่อ้วนนะคะ
ค่ะ
ย่าชีอันหนึ่งสองสามหมดจิต
เสียงเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดถุงรอก่อน
เดี๋ยวให้แอนลิ
เอาผู้ชายเหรอ
เออเราเราเปิดถุงรอเดี๋ยวเรา
เออ ก็เขาบอกผู้ชายสี่
ฮะลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ไปส่งเด็กทำไมนานมาจังเลย
มาแล้วกลับมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เออเอาเอาหมูใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอาย่าชี
ยาชีนะคะ
แล้ว
ยาชี้นะฮะ
เอาลุงพันธุ์
ขอบคุณค่ะได้เล็ก
เอาอาชีพมา
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เอาชี้ไปถุงสีฟ้าของผู้ชาย
วิ่งผ่านกล้อง
ก็หน้าตาเป็นตะกวนสดใช่ไหมตะกวนอยากไข่ได้เหรอ
ครับครับ
ไหนไหนดูสิเอ็มมองเลยสิ
เอาไปเอิญเอิญมองลุงไปเอิญลุงพันธุ์มาแน่
เหมือนกันเหมือนกัน
เรียกลุงพันธุ์
เรียกเรียกลุงพันเรียกลุงพัน
เดี๋ยวมาแกะมาล้อมวงกลมแล้วแกะพร้อมกัน
เออ
ผมมีเบอร์โทร
เอามือมาเอา
มีเบอร์โทรแล้วบ่
โทษนี่น้ำไฟพ่นแล้ว
นี่ถุง
อ่ะลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
เนี่ยผู้ใหญ่คน
ลุงพันธุ์อยู่สิ
ลุงคนเอามามืด
มามื
ไม่รู้เดาเอานะเสียง
กล่องแดงๆวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหบ่าวมืดบอกว่าอะไรแดงๆอะไรแดง
อันนี้เอามาตั้งโต๊ะรอบเพื่อนอะมานั่งโต๊ะรวมกันเลย
ๆอ่ะป้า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 ทุกคนป้าเร็ว
ของมินน้อยแน่เลยของมินน้อยแน่เลยไม่อ้วนบอกอ้าวป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยว
สองหลุมนะ
ทีนี้
มันเหลือถุงนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอ็ดมินจับฉลากดีกว่า
เอาจะนั่งตรงไหนใครใครใครกัน
ไม่มีแล้วค่ะ
หันหันไปที่กล้อง
ลุงพันนี่สี่คนใช่ไหมลุงพัน
ลุ้นกัน
อันนี้ลุงพันธุ์นะเนี่ยมันเหลืออันหนึ่ง
ที่มีโอเค
ลุงพลเหรอลุงพล
เอาที่อยู่ตรงเนี้ย
ของลุงอยู่โน่นลุงพล
นี่ของลุงทั้งถุงนี่
เกี่ยวว่า
ไอ้มีไอ้มี
ไอ้มีน้อยได้ยังไงเปรี้ยว
เลย
มีลูก
นี่รู้ไหมมีลูกอยู่ในท้อง
ด้วย
นี่เดี๋ยวเรา
มาโพนี่
ไปโรงเรียนอยู่ แอบดูไปดูแอบดู
นี่
นี่
สี่ตัวเนี่ยในเนี้ยมันท้องเหมือนหมาที่นี่เลยน่ารักเนี่ยท้อง
เหมือนกัน
ท้องเนี่ยเห็นไหม
น้อยชอบเลยนะนุ่ม
เดี๋ยวให้เขาเปิดดู
แต่มันก็เลยพี่เกียจแม่ไม่ไม่ว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจ
ไปมีซองแดงของเด้
มีอันหนึงที่มัน
ไปมีซองอ่างเปล่า
ที่มันแบบว่ามันเกินผู้ชายใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมผู้ชายเรา
แต่ทีนี้
นี่ของลุงพันธุ์
แต่ทีนี้
มามามา
ของแอนแอดมินอะเดี๋ยวให้ลิฟต์นี่คนละอัน
มาเอ็ดมามามา
แล้วก็ขนมเนี่ยเอา
ลุงพันธุ์อยู่ไหนเนี่ย
ขนมแจกกันไปคนละซองคนละ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่ด้วยนี่ด้วย
ครับเปลี่ยนมายิ้ม
อันนี้ด้วยอะไร
ขนมแจกกันตรงนี้
เออเหลือไว้ให้มินน้อย
ให้มินน้อยให้นางหน่อย
อันนี้นะให้ให้หลานหลานแม่ดาหาหลาน
ไม่ได้ไม่ได้มารับเร็วให้มินน้อยแล้วกันเนาะ
เออ
แล้วก็ของฟาง
แบ่งกันไปเนี่ยแบ่งกันไปนะแบ่งกันไปนะนะ
ทางนี้
ปลาหมิวแกะเลยจะเห็นเลย
อ้าว
ของลุงของลุงพันธุ์ละค่ะ
เดี๋ยวก่อนดูประกาศ
นี่
ขอบคุณค่ะโอ้โหยัง
ลุงนี่ของลุงพอดีเลยลุงมารับแล้ว
เรื่องเรื่องของลุงของลุงนี่ประกาศยาป้าให้ ให้อันนี้ผู้ชายเพราะอะไรไหมกลิ่นมันไปถึงนิวยอร์กไง
อุ้ย
เป็น deodorant แบบ stick นะคุณผู้ชมอะไรนะช่วย
หอมถึงนิวยอร์ก
หอมถึงนิวยอร์กเลย
งานก็มีเหงื่อ
นี่ให้ให้ให้โอมก่อนทั้งหมดอัน
ลุงพันธุ์พันรับก่อนนั่งเลยลุงพันธุ์นั่งเลย
นี่ลุงลุงลองใส่ก่อน
ลุงพันธุ์นั่งเลย
อันนี้นกนะครับมันเกี่ยว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลาไม่ถือเอาลองใส่ก่อน
ลุงพันธุ์นั่งอยู่นั่นก่อน
เออ
เดี๋ยวเปิดทุกคนนะมา
เดี๋ยวเตรียมเปิด
โอ้แว่นอ่ะเปิดเปิดเปิด
ลองใส่ดิลองใส่หล่อไหม
ไม่ได้แว่นด้วยเหรอ
ให้ให้ลุง
เฮ้ย
ผมน่ะ
เฮ้ยค่อยถามหาเจ้าอยู่เมื่อไหร่มันจะมาครับว่า
ป้าพวกแม่เราเกิดอุบัติ
ลอง
เอาใส่พิษใส่พิษ
มาเปิดมานั่ง
อ่าเอามา
เฮ้ย
กดอันไหนกดภาพเราของเพื่อน
โอ้
โอ้
เฮ้ย เท่เลย
แสงอย่างนี้ด้วย
แล้วข้างนอกมองไม่นะ
มองไม่เห็นตาเลย
ไม่ไม่กด
พูดทำไมแก่จัง
แว่นแว่นนี้มันไม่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 แล้วมองแล้วแก่
โอ้โห
แว่นนี้มองแล้วไม่เห็นเสื้อผ้า
ตายแล้วทีนี้
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย
หลบแล้ว
กูหลบแล้วหันมาหาเมียนี่ห้ามหันไปหาที่อื่นโอ้แว่นแล้วใส่มันไม่เห็นเสื้อผ้าหาเมียห้ามหันไปที่อื่นห้ามหันไปหาป้าดา
อันนี้เรียกว่า
เลแบน
ธรรมดาไม่มีอะไรหรอกครับ
มาเปิดยังเตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวเปิดของขวัญ
มาไปจองลุงจองอันนั้นน่ะมาแล้วไหม
นี่เห็นลุงใช้ใช้ถุง
นั่งเอาวางไว้ที่โต๊ะเอาวางไว้ที่โต๊ะจะได้จุ่มกัน
เออ
วางไว้ที่โต๊ะ
จำเป็น
เอา
เปิดดูดิ
สองโต๊ะมากเลยแม่เปิดแล้ว
หนึ่ง
เปิดเบิ้งเลยเหรอ
กระเป๋าตังค์
เออ
สอง
กระเป๋าตังค์
สาม
เอ๊
เย้
ะ
โอ้โห
เอ้ยดูสิใครได้อะไร
วัยรุ่นจังเลย
โอ้มีลิปสติกด้วย
ถูกใจที่สุดเลย
ถูกใจที่สุดสีเหลือง
เฮ้ย
เหมือนเลยอะเหมือน
อุ้ย
ข้างในเหรอ
มีขนมด้วย
NY คืออะไร
คนลุก
นี่หยอก
ว่าจะไปซื้อกระเป๋าใส่ตังค์ใหม่
อ่า
แล้วก็มีนี่นะ
เหรอพอดีเลยได้เลยเหรอ
อ่า
deodorant แบบ
จริง
stick นะครับผม
แม่ รู้ว่าจะไปซื้อกระเป๋าใส่ตังค์ใหม่
ระงับกลิ่นเหงื่อนะฮะ
เออไหนไหม
นี่
แล้วก็มีขนม
โอ้ยมีลิปสติกด้วยลิปสติกด้วย
นี่ป้าอ้วน เหมือนกับกระเป๋าเดิมเลยคือ
อุ้ย
เหรอ
ผมต้องมีที่ใส่บัตร
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนมขนม
เยอะแยะ
เออ
หมวก
หอม
เออเออ
จะ
แสดง
เห็น
มีโอกาส
ว่าเปลี่ยน
ไหมได้พอดี
ได้ใช้ป่ะไม่รู้
แสดงเป็นเด็กหน่อยนึงละ
ใช่
ดีใจดีใจ
พอดีเลยอันเก่าเนี่ยมันขาดหมดแล้ว
โอ้กระเป๋าน่ารักมากปุ๊
ไม่ค่อยได้พกกระเป๋า
อุ้ยลิปมันลิป
นี่
มีแต่สะพาย
มัน
ป้าอ้วน
ไป
มีที่ใส่เยอะนี่นี่
ใช่ใช่
มี
นี่
เฮ้ย
แต่กระเป๋า
ได้
กระเป๋า
เหมือนกันเลยเหมือน
วัยรุ่นจัง
เฮ้ยวัยรุ่น
เป๊ะเลย
เลยต้องไป
เลยอะ
สวยมากของปุ๊กระเป๋าสวยมากเลยนะ
หา ดูข้างในก่อนนะ
ลุงเอาดึงดึงกระเป๋ามาแล้วตัดสายไปเลย
เฮ้ยปุ๊สีเราเหมือนกันแต่คนละแบบ
เออ ยังไม่ใส่
อุ้ยสีก็เหมือนกัน
ข้างในหาใส่เอง
เนี่ยตัดสายไปเลย
โอ้เป็นปุ๊เราเหมือนกันป้า
เฮ้ยไปปลูกเลยเหรอ
ทำให้ป้องกันไม่ให้คนเอา
ปุ๊ปุ๊โชว์
ข้างในหาใส่เองค่ะกรุณาค่ะ
แล้วก็มาดูไม่ต้องดู
เป็นปึก
ทำไมมีความหมายอะไรครับอันนี้มีขนม
เปิดเข้าไปข้างใน
อุ้ยข้างในเป็นปึก
ต้องมีความหมาย
ขนมก็คือให้ทุกคน
เลย ข้างในตังค์เยอะเลยอะ
มีความหวานกัน
อ๋อให้ทุกคนมีความหวาน
ให้คนมีความหวาน
ครับ
ใช่
คือหวานให้กัน
ลุงกินเยอะนะลุงอะ วัยรุ่นจังเลยนะเนี่ยกรุณากินเยอะๆหน่อยความหวานอะ
แต่ว่า ไอ้นี่กินไปถึงนิวยอร์กเนี่ย
มีกลิ่นไปถึงนิวยอร์กทาจักรแล้
มีทุกคนหรือเปล่านี่
สี่
มีทุกคนหรือเปล่านี่
ผู้ชายทุกคนผู้หญิงไม่ได้
ผู้ชายอ๋อ
ผู้ชายทุกคน
เดี๋ยว
ผู้ชาย
ผู้หญิงหอมไงผู้
เลย
ของผู้ชายของเจ้า
หญิงหอม
เอามารู้รู้
นะ
ของผู้ชายได้อะไรของ
รู้รู้
แล้วอันนี้ล่ะ
ผู้ชาย
ลุงพันธุ์ได้อะไรในกล่องอะ
ทำไม
ลิปมันลิปมัน
ก็ได้อะไรบ้าง
ลิปมันอ๋อ
กระเป๋าครับไอ้
โอ้
ชิดชิดได้ยัง
มีกระเป๋าตังค์
ลุงพันธุ์
ได้แล้ว
ซีดได้
ลิปแดง
ก็ได้ไปแล้ว
หรือยัง
ของลุงพันธุ์ลิปแดง
ซีดเลยลุงพลเจ้าบ่ได้
มันมีความหมาย
ไม่
สองคนก็ได้ไปแล้ว
ที่ทาจักรแล้ชิดได้ยัง
มันมีความหมายนะ
โอ้ได้หมดแล้ว
แม่อ้วนบอกว่าแม่อ้วนบอกว่า กระเป๋าเนี่ย กระเป๋าตังค์
อืม
อืม
ไหน
มีตังค์ให้เก็บ มีตังค์ให้เก็บ
เออ
เฮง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 
ไหนอะไร
ให้เก็บตังค์
เป๋าตังค์จะได้เก็บตังค์
ใครใครกระเป๋าตังค์เยอะใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อน
ลิปเหรอไปยากเลย
จะได้ตังค์เยอะ
อุ้ยสาธุ
โอ้ย
ๆแสดงว่าขี้เหนียวที่สุด
ได้
โอ้
โอ
ขี้เหนียวขี้งกเปิดลัง
้ ให้ถูกคนเลย ให้ถูกคนเล
ป้า
โอ
ย
ขี้เหนียวขี้งก
้
เดี๋ยว
คุณสุชาดา
ได้ใบใหญ่
เขาตังค์เลยขวัญถุงให้
พงสุดาพงสุดา
พงสุดา
อ่า
พงสุดาได้กระเป๋า
แม่จะให้
พง
ตังค์จะได้เก็บ
ขวัญถุงอีก
สุดาได้กระเป๋า
ตังค์
ขวัญถุง
ใหญ่
เอ้า
เอาเต็มเป๋า
ได้เยอะ
ป้าแม่อ้วนบอกจะให้ขวัญถุงอีก
คนยี่สิบบาทก็พอแล้วฟันถุง
เออ เดี๋ยวใครมีกระเป๋าให้ขวัญถุง
เอ้
ขอบคุณมาก
สองคนนั้นไม่มีกระเป๋าบอก
นี่ลุงชอบจิ้มฟันใช่ไหม
บ่มีเอาบ่สองคนนะควันถุงนี่เอา
ไม่มีกระเป๋าไม่ได้ขวัญถุงนะ
ๆไม่มี
บ่เฮ้ย อ่ะมาเอาบ่เฮ้ย
จัดการเอา
มันมันมีกระเป๋า มันไม่มีกระเป๋า
แอดมินเอาแทนเด้อ
กระเป๋าเฉพาะสุภาพสตรี
คนนั้นไม่ได้ไม่ได้กระเป๋าตังค์บอก
พอดีเหงือกเหงือกมันบางร่องฟันมันเกิด
เออ
ได้ก็เอามาสิเนี่ยคนละกล่องนะโอ้โห
เยอะแล้ว เวลาเคี้ยวอาหารผมเนี่ยนะ
แย่อย่างนี้ต้องแย่แล้ว
มันจะเข้าไปก็
นั่งไก่ละสูท่านเก๊ก
ถ้าไม่ออกก็รำคาญแล้วฟัน
ดีมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดีมากเลย
เอ้ยลุงพันธุ์ออก
ค่ะ
อะเอาออกไปเป็นลุงพันธุ์ห้อยตรงแต่งอยู่วันนี้เอาแล้วลุง
ถ้าเอาไว้ก็กลิ่นปากเรามา
ลุงพันธุ์เอากระเป๋าออกไม่เป็นไม่ได้ใช้ในงานเนี้ย
อ้าว
ใช้แบบนั้นแหละ
เอาตกลงหนุ่มๆ
ใครเอากระเป๋า
ใช้แบบนั้นแหละ
ก็ได้ แจกกระเป๋าธนบัตรด้วยนะ
กระเป๋าออกไม่เป็นไม่ได้ขวัญถุงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอควันถุงแหก
เขาตัดสาย
ยังยัง
มาแต่ไกล
ก่อนที่ตัดสายก่อน
ไม่ได้เอาออกเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยจะไม่ได้ควันถุง
ใครใคร
ไม่
ไม่ออก
แม่จะให้
แอดชิด สงสัยป้ายจะไม่เอาออกแล้ว เขาบอกมีควันถุงเลย
โอ้ป้ายสงสัยไม่เอาออกแล้วเนี่ย
แหกมาแต่ไกลแล้วกระเป๋า
ของป้าเปิดยังอะ
เอายังยังไม่ได้เปิดเลยค่ะของหนู
อ้าว
เปิดหน่อยได้ไห ได้ขวัญถุง
โอ้ย
ป้าผมได้กระถุงมาเสือ
แสงมาแสงไม่แสง
เลยเห็นไหม
ไม่ค่อยติดหมวกอะเวลาเดิน
ลืมเก็บไปเลย
ป้า
ตัดเลยเหรอ
แพ้แพ้
ได้หรือเปล่า
ไปใหญ่โง่
อันนี้ไว้ใช้ยามฉุกเฉินเวลาในในบ้าน
เพิ่มความหวานมีน้ำตาด้วย
เออแว่นแว่นตาโค้ช
คุณลุงมาเลยใช่มาทำพี่สา
ลองดูสิลองดูที่
ทันแล้วหมดเวลา
เข้าหน้าไหม
คุณลุงมาเลยใช่เอามาทำพี่สา
ลุงบริใจเอามาพี่จ้าบอก
เก๋มากเลย
ได้ใช้ได้ใช้ติดรถไว้ชาร์จแล้วติดรถ
นี่ของลุง
ลุงลุงยิ่งดีกว่าของเจ้า
โอ้ป้าได้กระเป๋าสวยเลยนะคะทุกคน
เสื้อผ้าหรือเปล่า
นี่ใส่แว่นกับโค้ชเนี่ย
หันมาทางคุณลุงนะคุณป้า
ดึงดึงก็หลุด
หันมาทางคุณลุงเด้อ
เออ
อย่าหันไปทางอื่นไปเด็ดขาดเด้อ
โอ้
สวยสวยสวย
โอ้ยสวยมากเลยป้าแตน
ลุงเป็นไงอุ้ยทำไมมันชัดขนาดนี้เนี่ย
เออ
อันนี้ของมีน้อยปากกาปากกาของใคร
ให้เด็กๆ
มิวค่ะ
ชัดจริงชัดอย่างนี้
สามอันอะไรนะ
ไม่มีเงาเลย
เหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋า
คนอายุน้อยเลือกก่อนใครอายุน้อยสุด
นาเดีย
อันนี้อันนี้อันนี้เปลี่ยนไม่ได้
ใครอายุน้อยสุดเลือกก่อนเดียต่อมาใครเออ
เดี๋ยวนะคนที่ไม่ค่อยจะมีเงินน่ะเหมือนกันเลยนะน้ากับหลานนะ
แล้วขนมนี่ของใคร
ไม่ค่อยจะมีเงินเลย
เด็ก
อ่ะแบบนี้จะคนคนมี
ให้เด็ก
ผู้เฒ่ายังบอกเลยผู้เฒ่า
เอาเด็ก
เฟิร์น
เอาเด็กของใครอีกใครไม่ได้
แจกไป
เฟิร์นฟาง
ไม่ไม่จำเป็นต้องเด็กหรอก
ให้แอดมิน
ใครอีกอะคนนอกได้ยัง
ผมผมมีแล้ว
ให้แอดมิน
ได้ยังคนบ้านได้ยัง
แต่สิได้
ได้ยัง
เล็กน้อยเนาะ
ให้เด็กน้อย
ได้ยัง
ให้เด็กน้อย
ไม่ได้ยังได้ยังได้ได้ยังได้อาทิตย์ไป
มีอีก
อ้าวมีส้นอยู่
ทำไมไม่ถามไม่ถามอย่างตอบอย่างก็รู้ไอ้มือได้ยัง
ใส่เพชร
อ่ายังไม่ได้พี่วัดได้ยัง
มี
แล้วครับ อ่าได้แล้วจบเสือเสือได้ยังอ่าเสือเอาไป
เสือได้แล้วในกระเป๋าเขามีทุกคน
ทุกคนแต่ว่ามีป้าให้แจกทุกคน
แล้วขนม
เออเอาเก็บไว้บ้าง
ทำถ้ามีแล้วเก็บไว้
นี่ไอ้แท่งๆก็แจกไป
ถ้าได้แล้วอย่าลูกเอาไปให้นี่เดี๋ยวมีคนเยอะต้องต้องได้
เออ อันนี้
อ่าเป็นแท่งๆนี้ก็เอาลุงพล
เมื่อกี้ยังบอกอยู่แม่แม่อยู่
แจกกัน
เอาลุงพล
แกะกินเลยได้อร่อย
เลยครับไม่เอาไว้หรอก
ติดความมือ
โอ้ยสุ่มเอานะสุ่มเอา
สุ่มสุ่มมันเป็น
สุ่มบอก
มันเป็นของสุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องละก่อนสองอันเนี่ย
โอ้ย
สองอันน่ะแว่นตาแว่นตา
อ๋อแว่นตา
โอ้ย
โอ้โหเราได้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ดู
แอดมินสามคนเจ้านะลุงนะแอดมินสามคนเจ้านะลุง
ไอ้ถั่วนี่ให้ผู้ชายมันจะได้มีแรง
จ้า
เอาผู้ชายเจ้าบ่เอาละ
เด้อ
ป้าอ้วนบอกเองนะให้ผู้ชาย
ลุงแอดมินเจ้าบอกว่าเมื่อก็เด้อว่ะ
อ่ะอ่ะเอาแอดมินแอดมินแอดมิน
เขาจะกอกกอกแล้วลุง
เอาแอดมินแอดมิน
นี่นี่แอดมินอ่ะแอดมินอ่ะ
สามนี่แหละ
แอดมิน
ทำคนละสิบสามคน
แอดมิน
ใหญ่
แอดมินสามคน
ลุงสามคนขนมอ่ะ
ไหน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ซีทุกท่านมากค่ะสวัสดี.